สวัสดีครับ ผมชื่อนายจีรวัฒน์สุขายครับ ชื่อเล่นชื่อภูครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ มาจากโรงเรียนบ้านดอนขุนห้วยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิการอบอุ่น ชื่อเล่นชื่อตูน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอนงวรรณ ปานน้อย ชื่อเล่นชื่อแนน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมาจากโรงเรียนบ้านดอนขุนห้วยค่ะ เพราะที่บ้านของหนูได้ทำไร่ข้าวโพดหนูจึงได้ไปช่วยพ่อกับแม่ แล้วได้รู้ว่ามันเหนื่อยและเมื่อยมาก หนูจึงคิดค้นเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้สะดวกสบายและลดเวลาในการใช้งาน
ทำไมผมถึงทำเครื่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือผมนะครับได้ชอบแต่งรถอยู่แล้วนะครับ และทีนี้เพื่อนผมนะครับ คิดอยากที่จะทำเครื่องนี้ขึ้นมาครับ ผมเลยช่วยประดิษฐ์เครื่องเครื่องตัวนี้ขึ้นมาครับ
ทำไมเราถึงทำโครงงานนี้นะคะ เพราะว่าพวกเรานะคะได้เห็นเกษตรกรในหมู่บ้านปลูกข้าวโพดค่ะ บางคนนะคะเป็นผู้สูงอายุค่ะ จึงทำให้การปลูกข้าวโพดนะคะลำบากค่ะ พวกเราและเพื่อนๆนะคะ จึงช่วยกันสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อช่วยย่นระยะเวลาในการปลูกข้าวโพดและช่วยทุ่นแรงค่ะ
รูปแบบในการทำเครื่องของเรานะครับ ก็คือเรานะครับได้ไปถามช่างที่ชำนาญนะครับ ว่าเรานะครับควรทำเครื่องให้มีรูปแบบของพานไถ ตัวปล่อยเมล็ด และตัว ใส่ใส่ปุ๋ย เครื่องตัวนี้นะครับก็คือเวลาใส่เมล็ดข้าวโพดมากๆนะครับ ตัวเมล็ดข้าวโพดนะครับไปทำให้การอุดตันนะครับทำให้ตัวเปิดปิดนั้นนะครับ ไม่ทำงานนะครับ เครื่อง
เครื่องตัวนี้สามารถเปิดหน้าดิน หยอดเมล็ดและกลบเมล็ดได้ในเวลาเดียวกัน จึงทำให้ใช้เวลาน้อยลง ซึ่งได้การปลูกที่มากขึ้นและเร็วขึ้น รวมทั้งลดการใช้ทรัพยากรคนด้วยค่ะ
อ่าก็เครื่องก็ได้อยู่นะคะ เข้าท่ากับสำหรับปรับสภาพของในการใช้งานของเด็กๆ ถ้าว่า ถ้าว่าไงอะถ้าให้นั่นปรับคือเรื่องใบให้มีความคมอีกนิดนึง เพื่อจะให้ได้กินหน้าดิน
ค่ะ
ก็ทั้งหมดโดยรวมก็โอเคค่ะ
ฝากถึงน้องๆรุ่นต่อไปด้วยนะคะ ถ้าน้องๆอยากทำน้องๆอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ค่ะ ถ้าน้องๆยังไม่ได้ลองนะคะ พี่อยากให้น้องๆนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และโชว์ศักยภาพให้คนอื่นได้เห็นค่ะ